สวัสดีครับเพื่อนๆ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะคืนเอกสารฉบับจริง
ทำการตรวจโดยละเอียด
ข้ามมาฝั่งลาวเรียบร้อยแล้ว ยังไม่กล้าแซงนะ
ถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบถูกจับนะ
ประตูชัยเฝอหมู
จระเข้นะ
มือละ 200,000 กีบ สแกนเพื่อจะเปิดเหล็กกั้น
กลับเข้าสู่ประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับช่อง MENAT Channel วันนี้พวกเราก็จะข้ามไปที่สปป.ลาว รับรองได้ว่าสนุกแน่นอนครับ ขั้นตอนการขับรถข้ามไปนั้น ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็ศึกษาข้อมูลมาพอสมควรบ้างแล้ว คงจะคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าข้างหน้านี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไรขึ้น เดี๋ยวจะมาแชร์นะวิธีการเดินทางนำรถข้ามออกไป ก็มีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะก็คือการเตรียมรถเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนการเดินทางนะครับ
เลี้ยวขวาที่ทางแยก
ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนการผ่านแดนจากชายแดนระหว่างประเทศไทยไปฝั่งประเทศลาวนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คือขั้นตอนการเดินทางกลับเข้าประเทศ เราไปดูกันเลยนะครับ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวและขับไปตามถนนหมายเลข 2
ก่อนที่เราจะเดินทางนั้นเราจะต้องเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยเสียก่อนนะ ก็คือพาสปอร์ตรถยนต์ ซึ่งพาสปอร์ตรถยนต์นั้นจะเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว ที่ใช้เป็นเอกสารประกอบในการข้ามผ่านแดน เพื่อนๆก็สามารถเดินทางไปทำที่ขนส่งแต่ละจังหวัดที่ท่านสะดวก ซึ่งใช้เวลาไม่นานและมีค่าใช้จ่าย 75 บาท หน้าตาก็จะเป็นเอกสารเล่มเล็กๆฉบับสีม่วงแบบนี้ พร้อมสติกเกอร์อักษรตัวทีไว้สำหรับติดรถยนต์ที่ด้านหน้าและด้านท้ายรถ และหนังสือรับรองการตรวจสภาพรถอีกหนึ่งฉบับให้ไว้รับรองว่ารถอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มาถึงด่านแล้วเราก็ขับรถตรงเข้ามาได้เลยหาที่ว่างจอด เมื่อเราเตรียมเอกสารในขั้นตอนที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 เดี๋ยวเราหาที่จอดแล้วลงไปทำเอกสารกันต่อ ในขั้นตอนนี้จะประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ การทำบาร์โค้ด เป็นกรณีที่รถยังไม่เคยผ่านแดนมาก่อน ซึ่งยังไม่มีบาร์โค้ดติดอยู่ในพาสปอร์ตเล่มสีม่วง เราก็นำสมุดสีม่วงเล่มนี้เดินเข้าไปในอาคารด่านพรมแดน อยู่ตรงเคาน์เตอร์ด้านขวามือตรงวงกลมสีแดงเนี่ยนะ เข้าไปให้เจ้าหน้าที่ทำไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน เพียงเท่านี้เราก็มาทำในขั้นตอนต่อไปได้เลย ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เตรียมเอกสารดังนี้ 1. สำเนาทะเบียนรถ ถ่ายหน้าที่จะเป็นเจ้าของรถ แล้วก็หน้ารายการที่มีประวัติการชำระภาษีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของรถ 2. สำเนาพาสปอร์ตรถเล่มสีม่วงถ่ายทุกหน้าเลยนะ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถ และ 4. สำเนาพาสปอร์ตของเจ้าของรถ และสำเนาพาสปอร์ตของผู้โดยสารทุกคน ก็ให้จัดเตรียมเอกสารดังที่กล่าวมาไว้ให้เรียบร้อยก่อน โดยจะทำไว้เป็นจำนวน 2 ชุด สำหรับยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่ศุลกากร ก็เดินไปขอแบบฟอร์มกับเจ้าหน้าที่ที่ตู้ 4D ก็จะได้แบบฟอร์มตม2ตม3และก็ตม4นำมากรอกตามตัวอย่างบนโต๊ะ เราก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดของรถเราตามตัวอย่างแบบฟอร์มนี้เลย เมื่อทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำเอกสารทั้งหมด พร้อมด้วยพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคนตัวจริง ไปรอต่อคิวเพื่อยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ที่ตู้ 4D ที่เดิม ในขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่จะทำการถ่ายรูปและสแกนลายนิ้วมือทั้งคนขับรถและผู้โดยสารที่เดินทางไปด้วยกันทั้งหมดทุกคน เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบและบันทึกข้อมูลก็จะส่งเอกสารคืนให้ เพื่อให้เรานำไปยื่นในขั้นตอนต่อไป เราก็เดินถัดมาอีกเล็กน้อยมาที่ตู้ 6D เพื่อยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากร โดยใช้สำเนาเอกสารที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกที่เหลืออีก1ชุด พร้อมกับพาสปอร์ตรถตัวจริงมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ จากนั้นจึงจัดทำเอกสารการติดตามรถยนต์ ให้เราลงลายมือชื่อ และนำติดตัวไว้ และนำกลับมาส่งมอบคืนให้กับเจ้าหน้าที่เมื่อเดินทางกลับมายังประเทศไทย เจ้าหน้าที่จะเก็บเอกสารตัวจริงไว้ทั้งหมด พร้อมกับให้เรานำรถขับมาที่ด่าน
ตอนนี้ดำเนินกระบวนการด้านเอกสารเรียบร้อยนะ แต่ว่ารถเพิ่งออกเป็นครั้งแรกเดี๋ยวต้องขับไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจก่อน แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะคืนเอกสารฉบับจริง กลับมาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขยับรถเข้าไปที่ด่านได้เลยครับ
คนขับพร้อมด้วยผู้โดยสารทั้งหมดก็นั่งรถมาด้วยกัน แล้วก็ขับไปตามช่องทาง เพื่อที่จะไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่รออยู่ด้านหน้า เพื่อทำการตรวจสอบรถอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่จะกำหนดนะครับ ก็เป็นดุลพินิจสำหรับรถที่ยังไม่เคยผ่านด่านหรือนำออกนอกราชอาณาจักรเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจโดยละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นรถคันเดียวกับที่ได้ขออนุญาตนำออกไปนอกราชอาณาจักร ไม่นานรถฉันก็ตรวจเรียบร้อย
ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านจากด่านพรมแดนไทยแล้วเรากำลังขับรถเข้าสู่ด่านพรมแดนสปป.ลาวนะฮะอีกขั้นตอนหนึ่ง ใช้เวลาตอนนี้ นานพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ1ชั่วโมง
ก่อนขึ้นสะพานก็จะมีด่านเก็บค่าผ่านทาง 30 บาท จ่ายเป็นเงินไทยเตรียมไว้ให้ครบถ้วน ก็เป็นอันเสร็จพิธีการทางฝั่งไทย จากนี้เราก็ขับรถข้ามสะพานเพื่อไปยังพรมแดนประเทศลาว ดำเนินกรรมวิธีการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศลาวต่อ ย้อนกลับไปที่แบบฟอร์มตม2 3 4 ที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ ก็สามารถเตรียมมาแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยโดยโหลดจากอินเทอร์เน็ตได้ เพื่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้เราก็ยังขับรถทางฝั่งซ้ายตามปกติ ก็ขับขึ้นสะพานมาเรื่อยๆระยะทางประมาณ 1.1 กิโลเมตร จะไปเปลี่ยนเลนชิดขวาก็หลังจากทำการตรวจเข้าเมืองที่หลังอาคารตรวจคนเข้าเมืองที่ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้ว ทางออกก็จะเป็นช่องทางให้ชิดขวาโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ก็เตรียมขับลงสะพานลงที่ฝั่งลาวก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดงแบบนี้ จากแยกซ้ายมือจะเห็นรถที่ผ่านไปตรงหน้าเราเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเป็นรถที่ขับออกจากประเทศลาวในช่วงขาออก วิ่งกลับขึ้นสะพานไป ซึ่งก็จะเป็นเลนที่ชิดซ้าย ซึ่งก็เป็นจุดที่ฝั่งลาวเขาเปลี่ยนเลนนั่นเอง ที่ต้องบอกเอาไว้ก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องออกมาตรงจุดนี้นะ แล้วก็จะชิดซ้ายเลย จะได้ไม่งงในตอนขาออก จุดตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรกรณีนำรถยนต์เข้ามาก็จะอยู่ด้านหลังอาคารที่เราเห็นด้านหน้าจอภาพเนี่ยครับ เลี้ยวเข้าไปด้านหลังและหาที่จอดเหมาะๆ จากนั้นก็ลงรถแล้วไปยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ข้ามมาฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตม.ของฝั่งลาวนะครับมาเล่าสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองของเขานะครับ เราก็จะต้องมาติดต่อที่ ช่องตรวจคนเข้าเมือง ตรงนี้เขาห้ามถ่ายภาพนะแต่ว่าก็พอที่จะลำดับ ขั้นตอนเหตุการณ์เอาไว้ ก็คือว่าเราจะต้องมากรอก เขาจะให้แบบฟอร์มลักษณะนี้ครับ มา2ส่วนนะครับ ขาเข้ากับขาออกแล้วเราก็กรอกข้อมูลด้านหลังนะซึ่งเป็นข้อมูลตามพาสปอร์ต แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยื่นแล้วเขาก็จะเก็บ ค่าผ่านแดนเนี่ยคนละเท่าไหร่นะ คนละ40 คนละ40 บาท2คนคนละ40 บาทนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องกรอกใบนี้อีกใบหนึ่งนะฮะก็คือใบ ติดตามการเข้าออกเมืองนะก็จะระบุข้อมูลของผู้ขับขี่รถยนต์ แล้วก็ ผู้ที่โดยสารมากับรถยนต์ด้วยนะว่ามีรายละเอียดยังไงก็กรอกลงไปในแบบนี้แล้วก็จะ มีการประทับตาตรงนี้ไว้แล้วก็เซ็นชื่อนะครับแล้วนำไปยื่น เจ้าหน้าที่ก็จะประทับตานะครับ ลงในหนังสือเดินทางนี้นะ นะครับก็ถือว่าเข้าประเทศเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปติดต่อใน พิธีศุลกากรในการนำรถเข้าเนี่ยจะต้องเสียภาษี รถนะครับ ก็คือจะต้องนำพาสปอร์ตรถยนต์เล่มสีม่วงตรงนี้นะฮะไปยื่นแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในด้านในตู้เนี่ยก็ทำการกรอกข้อมูล ลงใน เครื่องกรอกข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ก็จะรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรพอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีปริ้นนะครับ ออกมาเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับสำหรับ เอาไว้ ใช้ติดตาม สำหรับประกอบไว้ในรถยนต์ของเรานะที่นำมาใช้ในประเทศลาวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ที่จะปริ้นออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็จะมี QR code อยู่ด้านล่างเนี่ยฮะสำหรับ ไปในขั้นตอนต่อไปนะครับทำการชำระเงิน ในส่วนของรถที่ ยังไม่เคยนำเข้ามาก่อนเนี่ยเขาก็จะเก็บค่าตรวจ ค่า ภาษีอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะฮะคันละ 40 บาทนะครับ แล้วก็แต่ว่าเอกสารเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว 40 บาท หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ลงลายมือชื่อนะฮะในการตรวจตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะ นำรถขับผ่านเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ โดยใช้ QR code ตรงนี้สแกนตรง ไม้กั้นผ่านเข้าออกนะฮะ ก็เป็นอันว่าขับรถผ่านเข้ามาได้ ใน ขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ ใน ขั้นตอนนี้เราก็ยังพอมีเวลาที่จะไปทำการเลือกซื้อพรบภาคบังคับของประเทศลาวนะฮะผมก็ซื้อมาเนื่องจากว่า เดินทางมาเพียงวันเดียวนะครับ ก็เลยซื้อประกันแบบ 7 วันนะครับ ราคา 260 บาทนะครับของทิพยประกันภัย ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนกระบวนการ แล้วก็สามารถที่จะแวะแลกเงินแล้วก็ซื้อซิมได้โดยบริเวณ ในด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ สติกเกอร์สำหรับ ประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับเนี่ยนำมาติดไว้ที่หน้ารถนะฮะสำหรับในการ ใช้รถยนต์ภายในประเทศลาวนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจหากไม่มีก็จะต้องถูกปรับนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ในนครเวียงจันทน์นะ ตามหลังรถคันด้านหน้ามาสักพักใหญ่ละ ยังไม่กล้าแซงนะ ดูวิธีการเขาก่อนว่าเขาจะ แซงยังไง ตอนนี้เริ่มเข้ามาอยู่ในชุมชนแล้ว
การผ่านแดนโดยใช้พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางสามารถที่จะอยู่ในประเทศลาวได้ 30 วัน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะทำพาสปอร์ตก็สามารถที่จะทำหนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราว หรือ Border Pass ก็สามารถเดินทางมาได้เช่นเดียวกัน แต่ก็จะอยู่ได้เพียง 3 วัน 2 คืนเท่านั้นสำหรับขั้นตอนการทำ Border Pass เพื่อนๆก็ลองย้อนติดตามไปดูใน EP 32 แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ชัดเริ่มจะจับจังหวะได้แล้ว เดี๋ยวจะลองแซงดูนะ การขับขี่รถยนต์ในประเทศลาวนั้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีใบขับขี่ที่เป็นแบบแข็ง เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ขับขี่ในประเทศอาเซียนได้เลย ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะในเมืองนครเวียงจันทน์เราขับรถดูตึกรามบ้านช่องบ้านเมืองของเขา ก็ดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ติดกัน แต่ว่าความเจริญนั้นตอนนี้คิดว่าอยู่ในระหว่างการพัฒนาประเทศ ก็คิดว่าคงจะใช้เวลาอีกไม่นาน เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่สวยงามและทันสมัยที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเขา ซึ่งเราจะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว รถยนต์ที่จะนำมาใช้ที่นี่จะต้องมีสภาพเดิมสมบูรณ์ หากว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเช่นไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมนั้น ถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบถูกจับนะฮะจะต้องถูกปรับแล้วก็จะต้องถูกถอดออกทันที รถยนต์ก็จะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน หากว่ารถเสียนั้นก็จะเกิดปัญหามากมายตามมา ในเรื่องการสื่อสารและรวมทั้งศูนย์บริการต่างๆ ที่อาจจะไม่รองรับในการแก้ไขสถานการณ์ได้ แล้วก็อาจจะเกิดผลเสียหลาย ๆ อย่างตามมามากมาย การใช้รถยนต์จะต้องระมัดระวังรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เพราะถ้าหากเฉี่ยวชนกันเข้าเราก็อาจจะตกเป็นฝ่ายที่จะต้องรับผิดชอบทันที สำหรับปั๊มน้ำมันนั้นก็ค่อนข้างจะหายากพอสมควร ก็ต้องวางแผนการเดินทางกันเอาไว้ให้ดีๆ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงนครเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็ขออนุญาตชมเมืองเวียงจันทน์ไปก่อนสำหรับคืนนี้นั้นเราจะพักที่เวียงจันทน์สำหรับในขั้นตอนที่ 3 การเดินทางออกจากประเทศลาว และเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทยนั้น ขออนุญาตรับชมต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ
ถ่ายรูปกันสักหน่อยนะ ถ้าไม่มาตรงนี้นะ ถือว่ายังไม่ถึง อากาศตอนนี้บ่ายๆ คนก็มาเที่ยวอยู่เรื่อยๆนะ
แม้ว่าที่นี่จะเป็นเมืองหลวงที่สำคัญของประเทศลาว แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะมาเจอประชาชนของเขามากนัก แม้ว่าประเทศเขาจะมีพื้นที่ 200,000 กว่าตารางกิโลเมตรเศษ มีประชากรทั้งหมด 7 ล้านเศษ ซึ่งก็หมายความว่าความหนาแน่นของประชากรนั้น 26.7 ต่อตารางกิโลเมตร ในพื้นที่จะเจอคนลาว 1 คน ซึ่งก็นับว่าเป็นประชากรที่น้อยมากๆ
วันนี้วันเสาร์เราไม่เหงานะครับ รายงานตัวที่ประตูชัยประเทศลาว เดี๋ยวจะไปไหนต่อ
ลำน้ำโขง
ขับรถเริ่มจะคุ้นเคยแล้วนะ อยู่เมืองไทยเนี่ยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด แต่มาเนี่ยนะเลี้ยวขวาผ่านตลอดนะ แต่เลี้ยวซ้ายเนี่ยต้องรอดูจับจังหวะให้ดี ตอนนี้เริ่มคุ้นเคยแล้วนะ ไปไหนไม่ถูกก็ เลี้ยวขวาไปก่อน เลี้ยวขวาชิดขวาผ่านตลอดนะ
เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อเลย ตรงนี้เป็นจุดจอดรถสำหรับนักท่องเที่ยว ก็มีทั้งรถบัสรถยนต์รถส่วนบุคคลตรงนี้มาจอดได้ เสียค่าบริการ 10 บาท ก็ได้จองที่พักในแอปพลิเคชันไว้เรียบร้อยแล้วในราคา 800 บาท ก็เป็นที่พักที่อยู่ในใจกลางเมืองเลย แต่ว่าสภาพค่อนข้างจะเก่าไปนิดนึง ห้องนี้อยู่บนชั้น 4 แล้วก็จะพักที่นี่ 1 คืน เดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ สภาพห้องก็จะประมาณนี้ ก็มีหน้าต่างสามารถเปิดมองออกไปด้านนอกได้ วิวก็จะแบบนี้เลย ห้องน้ำก็ปกติ
เฝอหมูนะฮะ
มาเดินกันต่อที่สตรีทฟู้ดตลาดนัดหลังห้างปากซัน พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งร้านของกินเยอะแยะเลยทีเดียว
อันนี้ทำอะไรครับพี่เนี่ย เอาไปทำอะไรครับ ต้มยำเหรอ ลวก
ตรงนี้ก็จะมีผัดเผ็ดจระเข้นะ ในส่วนของบ้องตัน นี่เขาตัดหัวมาให้ดูว่าเป็นจระเข้ของแท้
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้อากาศสดใสนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้อากาศดีนะตื่นแต่เช้ามาก็ออกมาเดิน เดี๋ยว ชมบรรยากาศรอบๆเมืองยามเช้า แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันนะครับบริเวณที่พักนะก็จะมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะให้เช่า มื้อละ200,000 กีบ ใครไม่สะดวกที่จะเดินก็เช่ารถ มอเตอร์ไซค์ขับรอบเมืองได้นะ ชาวบ้านนะเขาออกมาออกกำลังกายกัน ดูแล้วมัน ก็ไม่มากนะ เพราะว่าประเทศที่นี่เนี่ยประชากรเขาน้อยมาก
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งนะ ก็ชื่อว่าวัดศรีเมือง คนไทยก็นิยมจะเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เดินมาเรื่อยๆนะก็จะมีสถานที่ให้ชมที่ให้ความรู้สึกได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในศิลปะสมัยใหม่กับศิลปะโบราณสถาน ตรงนี้เป็นวัดศรีสะเกษ เราก็ยังเข้าไปไม่ได้นะ ยังไม่เปิดยังเช้าอยู่ เดินมาจนรอบเมืองก็ชักหิวกันซะแล้ว ก็ได้ร้านนี้นะร้านเฝอสองลูกค้าแน่นพอสมควรเลย ร้านนี้ก็จะมีพวกเฝอข้าวเปียก ปาท่องโก๋กินกับโจ๊ก โจ๊กที่นี่เขาจะใส่หอมเจียวนะ ไม่เหมือนบ้านเราที่จะใส่ขิงสด แล้วก็ด้านหน้าร้านเนี่ยก็จะมีข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้นะ
ฮะ
แบบใส่ไข่ แล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟ ทั้งหมดก็ราคา 200,000 กีบ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับมื้อเช้าของพวกเรา บรรยากาศรถตุ๊กๆกับตู้ ATM อยู่หน้าโรงพยาบาล
ด้านหลังผมนะทำเนียบประธานประเทศนะอยู่ระหว่างก่อสร้าง
ทางขวาของผมก็จะเป็นหอพระแก้วที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้ว
ประเทศไทยประเทศลาวมีแม่น้ำโขงกั้นเป็นเขตแดนระหว่างประเทศนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่ที่ริมน้ำโขงด้านซ้ายมือเราก็คือประเทศลาวนะ มองออกไป ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นฝั่งประเทศไทย มันอยู่ติดกับอำเภอศรีเชียงใหม่นะจังหวัดหนองคาย เสร็จเรียบร้อยฮะภารกิจตอนเช้า 8 กิโล ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับประเทศไทย
ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงเวลาอันน่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง และส่วนที่ 3 ก็คือขั้นตอนการผ่านแดนจากประเทศลาวเข้าสู่ประเทศไทย ตอนนี้ขับรถมาถึงด่านพรมแดนท่านาแล้งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ขับรถผ่านป้อมด้านหน้าเข้าไปได้เลย หาที่จอดรถด้านใน และทุกคนผู้โดยสารทั้งหมดก็ลงรถเพื่อไปยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ตามแผนที่จากรูปป้ายสีเขียวเนี่ยก็คือตำแหน่งที่เราขับรถเข้ามาในลาว ส่วนสีแดงนี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะออก โดยตู้จุดบริการของเจ้าหน้าที่ที่เราจะต้องไปติดต่ออยู่บริเวณลูกศรสีแดงจากรูปซ้ายมือ
ขั้นตอนขาออกเราก็จะเข้าที่ช่องบริการตรวจคนเข้าเมืองของเขาเนี่ยมันจะ ตั้งอยู่เป็นตู้ๆอยู่บริเวณรอบๆนะเราก็เลือกเอาช่องไหนว่างก็เข้าได้เลยทุกช่องนะเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตรวจพาสปอร์ตของเราแล้วก็ลงประทับตาวันที่แล้วก็ถ่ายรูป จ่ายค่าธรรมเนียม ก็ 20,000 กีบนะฮะอันนี้ผมเดินทางมา2คนก็เสียค่าธรรมเนียม 20,000 กีบ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บใบขวางที่ให้เรามาตั้งแต่ขาเข้าเนี่ยกลับไปแล้วก็คืนพาสปอร์ตให้เรากลับมานะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปทำการเสียภาษี รถนะครับ ที่ตู้ เสียภาษีอัตโนมัติ เราก็จะทำการกดเลือกเมนูนะที่ ในตู้มีเมนูให้เลือก ก็ใช้สมุดพาสปอร์ตรถยนต์เนี่ย สแกนไปที่ บาร์โค้ดตัวนี้นะแล้วมันก็จะให้เลือกเป็นรถประเภทอะไร มีผู้โดยสารกี่คนนะครับแล้วก็จะคิดเป็นเงินภาษีค่าธรรมเนียมให้เราแล้วก็จะเลือกวิธีการชำระเงินว่าจะสแกนจ่าย เงินโดยธนาคารหรือว่าจะเป็นเงินสดนะครับ เสร็จแล้วก็จะปริ้น ใบเสร็จออกมาแบบนี้นะฮะให้เรา สแกนเพื่อจะเปิดเหล็กกั้น ออกจากประเทศลาว นะฮะและสำหรับเงินทอนเนี่ยผมก็จะใช้วิธีจ่ายด้วยเงินสดก็ ใส่ไป 10,000 กีบ ก็จะได้เงินทอน 2,000 กีบก็จะเป็นทอนโดยเป็นบิล QR code แบบนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคารนะครับคูปองนี้ก็จะมีกำหนดอายุ 1 ปีซึ่ง 2,000 กีบนี้มันก็จำนวนเล็กน้อยมากนะครับก็ไม่มีผลอะไร ก็ขั้นตอนขาออกก็จะประมาณนี้
ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมลืมไปขั้นตอนหนึ่งหลังจากที่เราได้จ่ายค่าธรรมเนียมภาษีรถกับตู้เก็บเงินอัตโนมัติเราก็จะต้องนำหลักฐานการจ่ายภาษีแล้วก็พาสปอร์ตเล่มสีม่วงเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ตู้ด้านข้างทำการตรวจสอบลงประทับตาแล้วก็เซ็นชื่อ ตรวจสอบบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วจึงค่อยกลับมานำรถขับผ่านเจ้าหน้าที่ผ่านเหล็กกั้นออกไป สำหรับการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ ตรงจุดนี้ก็จะชำระเป็นเงินกีบ โดยจุดบริการของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ตู้เก็บเงินภาษีรถยนต์อัตโนมัติ และตู้บริการของเจ้าหน้าที่ศุลกากร ก็จะอยู่ติดๆกันตามลูกศรสีแดงที่ชี้
ตอนนี้ผมกำลังขยับรถเพื่อจะทำการสแกน QR code หลังจากนั้นแล้วเราก็จะข้ามสะพานไปยังฝั่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เข้ากระบวนการตรวจของประเทศไทยอีกครั้ง
สำหรับเอกสารที่จะใช้ยื่นกับเจ้าหน้าที่ก็จะใช้เอกสารฉบับจริงทั้งหมด ทั้งพาสปอร์ตบุคคลเดินทางแล้วก็พาสปอร์ตรถ โดยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการซักถามผู้เดินทางเล็กน้อย เช่น เมื่อคืนไปพักที่ไหนมาหรือว่า ไปที่ไหนมาบ้าง อย่างนี้เป็นต้นเราก็ตอบไปตามความเป็นจริง ไม่นานเราก็ข้ามมาถึงพรมแดนไทย ในขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะต้องลงจากรถ เตรียมเอกสารฉบับจริงทั้งหมด มาทำการตรวจกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่ตู้บริการ 7A ตู้นี้จะให้บริการเฉพาะคนไทยที่เดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทย เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลบันทึกข้อมูลทำการถ่ายรูปและสแกนลายนิ้วมือ เหมือนกับตอนที่เดินทางขาออกไป จนครบทุกคน ซึ่งขั้นตอนขาเข้านั้นก็จะไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน เป็นอันเสร็จขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองสำหรับในขั้นตอนการตรวจของเจ้าหน้าที่ศุลกากรนั้น ปัจจุบันนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางเข้าออก ให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ก็จะผ่อนผันไม่ต้องเดินเข้าไปตรวจสอบยังตู้ให้บริการของเจ้าหน้าที่ ซึ่งสามารถที่จะขับรถผ่านออกมาได้เลย โดยเจ้าหน้าที่จะมายืนรอตรวจสอบตรงช่องทางเดินรถ ทั้งเจ้าหน้าที่ของตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ศุลกากร เพื่อความถูกต้องเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง และฉันก็ขับรถมาต่อคิวเพื่อเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ